คารกรุงเทพ
ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ฟังว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฟ้าฝนอึมครึม แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะ PM 2.5 หรือมันเป็นฝนกำลังจะตกบอกไม่ได้เลย แต่รู้แค่ว่าวันนี้ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนเอาจริงๆทุกวันนี้ ก็ขอต้องอวยพรกันว่าขอให้คุณกลับบ้านปลอดภัย ขอให้คุณโชคดีในการเดินทาง ถ้าจะขัดอกขัดใจกันบ้าง ก็พยายามใจเย็นๆนะคะ พอดีเมื่อกี้เนี่ยเห็นในข่าวก็เอาคลิปมาให้ดู ระหว่างทางที่ขับไปจังหวัดอยุธยา มีมอเตอร์ไซค์ไม่แน่ใจว่าใครปาดใครหรือใครทำให้ใครรู้สึกขัดข้องใจอะไรแหละ สุดท้ายมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้ารถบรรทุกอยู่ข้างหลัง ทั้งหมดทั้งสิ้นคือมอเตอร์ไซค์เดินลงมาคุย แต่สิ่งที่มอเตอร์ไซค์ถือในมือคือปืน เอาจริงก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะในรายละเอียด แต่ประเด็นคือปืนมันหาง่ายขนาดนั้นจริง ๆ เหรอ แล้วถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมันจะยังไงต่อ นะคะ ใช้รถใช้ถนนแล้วไม่ต้องใช้ปืนก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลัว
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ